สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้มีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรนะคะ ผักสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ถั่วพูนะคะ ถั่วพูกำลังออกดอกออกฝักกันเต็มเลยนะคะ เวลาเขาออกดอกมาสีม่วงสวยนะคะ ต้นถั่วพู มีผักหวาน เอ้ย ผักปัง ผักปังด้วยจ้า กำลังออกฝักนะคะ หลังบ้าน หลังบ้าน วันนี้วันแม่เนาะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง วันนี้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เลยสบายหน่อย กล้วยหอมจ้า กำลังโตนะคะ กล้วยหอม ป่ากล้วย ป่ากล้วย ยืนงงในดงกล้วย นี่ นี่กล้วยน้ำว้านะคะ เมื่อวานซืนตัดไปแล้วหนึ่งเครือ แม่ตัด <coughs> ก็แบ่งไปให้อาแอนด้วยนะจ๊ะ ว้าค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า ตะกี้กล้วยหอมนะคะ กล้วยน้ำว้าจะเยอะค่ะ กล้วยหอมไม่ค่อยเยอะค่ะ มีสามสี่ต้น แต่กล้วยน้ำว้าเยอะมากค่ะ ชะอมค่ะ เดี๋ยวแก้วถ่ายคลิปเสร็จก็จะมาตัดชะอมนะคะ กำลังแตกยอดค่ะ หน้าบ้านก็เยอะเลยค่ะ นี่อะไรเอ่ย ดอกแค ต้นดอกแคนะคะ นี่ ดอกแครจ้า เดี๋ยวจะเก็บนะคะ เอามาลวก จิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าผัดฉ่าน้ำมันหอยนะคะ มาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ แม่ชอบกิน อยู่ใต้ต้นแค จะได้แคกันบ้างแน่ <laughs> มะเขือพวง เก็บมะเขือพวงนะคะ เล็กๆ ไปใส่น้ำพริกกะปินะคะ เมนูเช้านี้ก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ต้มจืดผักกาดขาว วุ้นเส้นใส่แครอทด้วยให้เด็กๆนะคะ คนโตก็น้ำพริกกะปิ ไข่ชะอมทอดนะคะ ยาวทางนี้เลย สวยเนาะ ดอก มะเขือพวงสวย อะไร ดอกอะไร สีเหลือง ดอกหญ้าในป่าปูน <laughs> สวยจ้า สีเหลือง จะพาไปเก็บกระถินนะคะ วันนี้ ช่วงบ่ายๆจะตำส้มตำกินนะคะ นู่นฝั่งนู้นกระถิน นู่น มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สีเหลือง ดอกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า กฐินจ้า พามาเก็บกระถินนะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ ไปกินกับส้มตำช่วงบ่ายนะคะ ส้มตำปูปลาร้า เยอะแยะเลย กระถิน กระถินริมรั้ว ส่วนนี้ดอกอะไรเอ่ยเนี่ย ใครรู้บ้างคะว่านี่ดอกอะไร สวยงามมากเลยค่ะ สวย หอมไหมดูดิ กลิ่นก็โอเคนะคะ แต่ สีสันสวยงามมากค่ะ ดอกไม้ สวยไหมคะ <coughs> ใครรู้บ้างดอกอะไรคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องวัวนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวแก้วขออนุญาตเก็บกระถินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูวัวนะจ๊ะ มาชมเจ้าวัวน้อยอีกนะจ๊ะ เป็นไง เป็นไง สบายดีไหมเอ่ย เจ้าวัว แม่วัว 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 กำลังน่ารักนะคะ นี่สะบัดหน้า เอ๊ะ เอ๊ะ มา ส่วนทางนี้ก็จะปลูกผักกันนะคะ ปลูกผักไว้ขายกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปลูกผักอะไรกัน วันนี้ก็ไม่เห็นใครเลยสักคนหนึ่ง คงจะมากันสายๆนะคะ ผมฝั่งนู้นเป็นดงกล้วยนะ ดงกล้วย ยืนงงในดงกล้วย เมื่อก่อนแถบนี้จะปลูกไอ้นี่ข้าวโพดนะคะข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ข้าวโพดหวานนะคะ แก้วก็จะมาเก็บกินบ่อยๆนะคะ ช่วงสมัยเด็กๆค่ะ ป้าไปไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องถามป้าว่าป้าปลูกผักอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องแก้วจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะสวยค่ะ นี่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 เป็นไงจ้าเป็นไงจ้าเป็นไงจ้าเจ้าวัว น่ารักไหมล่ะ พูดถึงเจ้าวัวแล้วก็คิดถึง <laughs> คิดถึงติ่งของลุงมงคลนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกๆคนเลย อันนั้นอันนั้นอันนั้นอะไรอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ งามมองน่ารักน่ารักน่ารัก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ น้องแก้วว่างแล้วน้องแก้วจะรีบไปให้กำลังใจพี่ๆทุกคนเลยนะคะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย สามแม่ลูกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนเลย ท้องฟ้ายามเช้าจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ